กลับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ และเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่กันด้วยนะครับ วันนี้ช่องการศึกษานะครับผมก็นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม นะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ต้นๆนะครับเป็นพิมพ์แรกๆที่สมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างนะครับพุทธศิลป์เป็นพิมพ์เกศบัวตูม นะครับ เนื้อพระก็ ออกไปทาง ขาวนะครับเหลืองอมเทานะครับน้ำมันตังยิ้วจะมีน้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆนะครับศึกษาเปรียบเทียบ เนื้อผงปูนนะครับที่มีอายุการสร้างเกิน150 ปีขึ้นไปนะครับ กับ เปลือกหอยนะครับคือวัสดุต้นแบบเลยนะครับที่นำมาสร้างพระนะครับ เปลือกหอยชิ้นนี้ก็เป็นเบี้ยแก้นะครับ มีอายุ ไม่ต่ำกว่า150 ปีแล้วนะครับ ชิ้นนี้ เกือบจะ200 ปีแล้วนะครับเป็นของตกทอดเหมือนกัน เป็นวัสดุต้นแบบอย่างดีนะครับที่เราเนี่ยนำมาศึกษาเปรียบเทียบลักษณะทางกายภาพ ของ เปลือกหอยได้นะครับเมื่อมาเปรียบเทียบกับเนื้อผงปูนในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกันนะครับ ผงปูนก็คือผงปูนเปลือกหอยนั่นเอง นะครับที่เขาเรียกพระเนื้อผงเนื้อผงเนี่ยไม่ใช่เนื้อผง EDJ เนื้อผงปัตตมังนะครับเป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอย นะครับ ที่นำมาสร้างพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยนะครับหรือวัดอื่นๆ วันนี้ก็ จะให้เพื่อนๆนะครับดูรายละเอียด ลักษณะรูปแบบนะครับ ความ หดแห้งเหี่ยวย่นลักษณะการผุพรุนรูปแบบการงอกนะครับ ของเนื้อเปลือกหอยกับ ของเนื้อพระสมเด็จนะครับที่มีรูปแบบ ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกัน นี่คือเนื้อครูอย่างดีนะครับที่เราจะนำมาศึกษา นะครับถ้าเพื่อนๆศึกษาเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ ผมบอกเลยว่า มีโอกาสที่จะได้ของแท้มาบูชานะครับไม่พลาด อันดับแรก พระองค์นี้ถ้าดูพุทธศิลป์ก็เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับสร้างจากเนื้อเปลือกหอยแน่นอน เมื่อเราส่องหรือพิจารณาเพื่อนๆดู เปลือกหอยก่อน นะครับ เปลือกหอยชิ้นนี้ มีอายุไม่ต่ำกว่า150 ปีนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าดูลักษณะการหดตัว ลักษณะความหดเหี่ยว นะครับลักษณะความผุพรุนที่เกิดขึ้นด้วยระยะของกาลเวลา เปลือกหอยเป็นแคลเซียมนะครับลักษณะของแคลเซียมเหมือนกับดูกเหมือนกับฟัน ย่อมมีผุกร่อน นะครับเพื่อนๆดูลักษณะ ความผุกร่อน ของเนื้อพระของเนื้อเปลือกหอยนะครับ เปลือกหอยเป็นวัสดุธรรมชาติ เนื้อผงปูนพระสมเด็จวัดระฆังก็เป็นวัสดุธรรมชาติ พระยุคต้นไม่มีกาวไม่มีสารเคมีในการผสมนะครับ สัดส่วนที่เขาใช้ปั้นเนื้อพระนะครับ ก็คือน้ำว่าน น้ำมันนะครับน้ำว่านผสมกับน้ำ เมื่อน้ำหดแห้งไปหมดก็เหลือแต่สียางว่านนะครับ น้ำมันที่เขาผสมลงไปก็คายออกมาก็จะมาเคลือบผิวพระเอาไว้ นั่นคือรูปแบบธรรมชาตินะครับ แต่เมื่อเรามาศึกษาเปรียบเทียบ วัสดุชนิด สองชนิดนะครับก็คือพระสมเด็จ กับเนื้อเปลือกหอย เพื่อนๆดูสิครับลักษณะใกล้เคียงกันไหม ดูความหดเหี่ยวดูลักษณะการงอก เห็นไหมครับ เนี่ย เหี่ยวย่นเห็นไหมครับผุพรุนสึกกร่อนและก็งอกด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ ธรรมชาติ ความเก่านะครับ เปลือกหอยชิ้นนี้ไม่ต่ำกว่า150 ปี นะครับ ดูลักษณะเหล่านี้เอาไว้ แล้วมาดูเนื้อผงปูน ในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เพื่อนๆดูความหดเหี่ยว เห็นไหมครับ ดูความเหี่ยวย่นของเนื้อปูน ผ่านมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับเกิน150 ปีมาแล้ว ความหดแห้งเหี่ยว ย่น เห็นไหมครับ เหมือนกันไหมครับ กับเนื้อเปลือกหอย เนี่ยเพื่อนดูสิครับ เหมือนกันไหมครับเหมือนกันเป๊ะนะครับ เนี่ย ไล่ไปดูสิครับ ที่ภาพชัดๆเพื่อนดูสิครับเหี่ยวย่นแล้วก็งอก ลักษณะความผุพรุน ลักษณะปูนสุกนะครับ ดูเนื้อชั้นในที่เป็นปูนสุกเนี่ยเพื่อนดูสิครับ เหมือนกันไหมครับเหมือนกันเป๊ะนะครับ แตกต่างกันที่ พระสมเด็จวัดระฆังนำเปลือกหอยไปเผาไฟก่อน แล้วก็นำมาตำนะครับง่าย นะครับ แต่เปลือกหอยชิ้นนี้ไม่ได้ผ่านการเผาไฟนะครับเป็น เปลือกหอยที่เป็นธรรมชาตินะครับ แต่เมื่อผ่านการเวลานะครับ ระยะเวลาไปเป็นร้อยกว่าปี รูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับ ความฉ่ำความนวลความหดเหี่ยว นะครับของวัสดุเปลือกหอยเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกัน กับเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเลย เข้าใจง่ายก็คือวัสดุชนิดเดียวกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆ การเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบ ก็ย่อมเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ดูบริเวณนี้สิครับ เห็นไหมครับ ความหดเหี่ยวเหล่านี้ผมบอกเลยนะครับว่า พระเก สร้างพระขึ้นมาใหม่ อาจจะปั๊มอะไรก็แล้วแต่อาจจะอบผสมโน่นผสมนี่ผสมนั่นนะครับ แต่ยังไงก็ทำความ หดแห้งนะครับทำให้เนื้อปูนหดแห้งเป็นธรรมชาติไม่ได้ เพราะว่าพระเก๊ก็ต้องผสมสี ผสมน้ำมันผสม กาวอะไรต่างๆที่เขาทำนะครับ เนื้อพระก็ไม่เป็นธรรมชาติแล้ว นะครับ สีสันก็ไม่เป็นธรรมชาติ เพื่อนๆดูสีเนื้อเปลือกหอยดีครับ เนี่ย ดูความฉ่ำนวลดูความโปร่งแสงนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ส่องก็ไปดูข้างในจะมีความโปร่งแสงนะครับเนี่ยเพื่อนดูสิครับจะมีความใส นะครับ จะมีความสวยงาม แต่ถ้าเป็นของเก๊ก็จะเป็นกาวเสียมากกว่านะครับเป็นเรซิน นะครับ ถ้าสร้าง จากเปลือกหอยเหมือนกัน นะครับสำหรับพระเก๊เนี่ย ผสมน้ำมันผสมน้ำว่านไปเหมือนกัน แต่อายุยังไม่เก่าเท่ากับพระยุคต้นวิวัฒนาการ การเปลี่ยนสภาพของเนื้อพระ ก็ยังไม่เทียบเท่าอีกนะครับ พระองค์นี้ผ่านสภาพการใช้นะครับ มีทั้งหดแห้งเห็นไหมครับเนื้อที่ปูนสุก มีทั้งความเหี่ยวย่น มีทั้งลักษณะความผุพรุนนะครับผุกร่อนสึกกร่อน เพื่อนดูสิครับ แล้วมาดูเนื้อปลาหอย นะครับ หดแห้งเหี่ยวย่น ผุพรุนสึกกร่อน เหมือนกันไหมครับเนื้อชั้นใน เป็นลักษณะของสีเนื้อปูนสุก แล้วมาดูเนื้อพระวัดระฆังนะครับ เนี่ยเหมือนกันไหมครับ ดูบริเวณนี้เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเป๊ะ เนี่ยพระวัดระฆังลักษณะการงอกในจุดกร่อน เห็นไหมครับ เนื้อชั้นใน งอกนะครับ แล้วของเก๊เหรอครับที่จะมาตกแต่ง ทำรายละเอียดเหล่านี้ได้ นะครับบางคนว่าพระแบบนี้เป็นพระตลาด อันเนี้ยนะครับคนเหล่านี้ไม่รู้จริงนะครับพระในตลาดทั่วไปเนี่ยของแท้ยังมีนะครับเพื่อนของแท้ยังมีพระที่พวก ชาวบ้านทั่วไปนำไปให้พวกเซียนห้างมันดูแล้วมันตีเก๊เมื่อตีเก๊ ไอ้พวกพ่อค้าพระต่างๆก็ไปรับเหมามาหมดนะครับเหมามาก็มาขายในตลาดท้องตลาดทั่วไปนะครับ ไอ้พวกดูพระเมื่อเห็นพระแบบนี้ก็คิดว่าโอ้พระตลาดนะครับไม่มีความหวือหวาอะไรเลยนะครับแต่ที่จริงแล้วพวกนี้คิดผิดนะครับมันคิดผิด นะครับเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าพระตลาดนะครับ ของชาวบ้านทั่วไปที่พวกเซียนดูตำหนิตีเก๊เนี่ยมันก็อยู่ในท้องตลาด บางคนเพราะว่าพระตัวเองเก๊ไม่รู้จะเก็บไปทำไมพระเก๊เขามาเหมาก็ขายไปนะครับ โดยที่ไม่ได้ศึกษาโดยที่ไม่ได้รู้หลักความเป็นจริงนะครับ เนื้อปลาคอยชิ้นนี้นะครับที่ผมนำมาเมื่อศึกษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า150 ปีแล้วนะครับ เป็นเนื้อครูได้อย่างดี นะครับ เพื่อนๆใช้แนวทางที่ผมบอกแล้วจะไม่พลาดนะครับแล้วจะไม่พลาด เนี่ย ใครมีพระแบบนี้นะครับพระตลาดเอามาสิครับ ผมรับเช่าเองนะครับ ใครบอกว่าเป็นของเก๊ไม่ผมเนี่ยผมเอาเองนะครับขอก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าเป็นของเก๊เนี่ยผมจะไปเอาถึงบ้านเลยนะครับ ผมชอบนะครับแบบนี้เป็นของเก๊ผมชอบนะครับ ท่านดูเก๊แต่ผมดูแท้ นะครับ ทักมาที่ช่องทาง Line ได้นะครับพวกสายตำหนิเนี่ยที่ไม่เอานะครับ ที่คิดว่าเป็นของเก๊เนี่ย เอามาให้ผมได้นะครับ ผมยินดีไปรับถึงที่เลย เพื่อนๆก็ต้องศึกษาการเสียใหม่นะครับ อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกเซียน ไม่ทันดูพระไม่ทันได้ส่องนะครับมึงใช้กล้อง 10x เนี่ยส่อง นะครับก็บอกว่าเป็นของเก๊แล้ว เก๊สิครับตามึงมัวจะบอดอยู่แล้วนะครับแก่กันแล้วแต่ละคน นะครับ ส่องจะเห็นได้ไงลักษณะของเม็ดปูนเนี่ย รูปแบบการงอกเนี่ยในจุดเล็กๆริ้วๆเนี่ยเพื่อนๆดูดิเนี่ย ไม่จำเป็นนะครับไอ้พวกเซียนใหญ่บอกว่าไม่จำเป็น ใช้แค่ 10x ก็พอแล้วนะครับ ชี้ตำหนิทุกจุดโดยไม่ปิดบัง นะครับสโลแกนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าใช้ไม่ได้ผลนะครับ เพื่อนๆจะไม่เข้าใจและจะไม่รู้เลยว่าหน้าพระแท้เป็นยังไงนะครับ มันเปิดให้เฉพาะไอ้หนังสือปฏิทินของพวกมันนะครับถ่ายภาพโปสเตอร์มาใหญ่ๆ แล้วแม่งชี้ตำหนิแกะอย่างนั้นแกะอย่างนี้ ผมถามแค่คำเดียวเนี่ย ไอ้พวกสายเนี้ยนะครับ ไอ้พวกที่ชี้ตำหนิเนี่ย เกิดทันกันสักคนไหมนะครับอยู่ไหมตอนที่เขาสร้างพระนะครับ อยู่หรือเปล่า แม่พิมพ์เคยเห็นไหม นะครับ ตอนนี้เขาใช้เปลือกหอยกี่ชนิดมาเผาไฟเนี่ยมึงรู้ไหม นะครับ เห็นโอ้โหสาธยายกันแต่ละคนเนี่ยนะครับซุปเปอร์เซียนเดอะเซียนนั้นทั้งนั้น นะครับแต่ผลสรุปคืออะไรไม่มีอะไรเลย นะครับ มั่วซั่วทั้งเพ เชื่อถือไม่ได้ เนี่ยเพื่อนๆเอาหลักการและเหตุผลหลักวิทยาศาสตร์สิครับ รูปแบบเหล่านี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนสภาพนะครับ จากเปลือกหอยที่เพิ่งตายใหม่ๆเนี่ยนะครับ เนื้อเปลือกหอยก็ยังเรียบยังตึงนะครับ ยังไม่เหี่ยวยังไม่ย่นยังไม่ผุยังไม่กร่อนยังไม่งอก นะครับ ก็เหมือนพระกับสร้างใหม่ ไปดูพระใหม่ 20-30 ปีนะครับที่สร้างจากเนื้อผงปูนเปลือกหอยเหมือนกัน ดูสิครับสภาพเป็นยังไง แล้วกว่าเปลือกหอยเหล่านั้นกว่าเนื้อพระเหล่านั้นนะครับ จะคายน้ำคายความชื้นขับเอาน้ำมันขับน้ำว่านนะครับ ขับเอาปูนสุก จะหดจะแห้ง ใช้เวลามากี่ปีแล้วครับ มันต้องใช้การเวลาทั้งสิ้นกระบวนการเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่แค่คุณทำเก๊ทำตำหนิทำพิมพ์ได้ทำ ตำหนิได้ นะครับทำสีสันวรรณะใกล้เคียง แล้วก็นำมาตีพิมพ์นำมาชี้ตำหนิบอกว่าเป็นของแท้ มันก็ไม่ใช่นะครับ ก็ไม่เหมือน เนี่ยดูวัสดุต้นแบบสิครับ เนี่ย ของแท้นะครับ ไม่ต่ำกว่า200 ปีแล้ว เพื่อนดูสิครับกายภาพเป็นยังไงดูนะครับ ลักษณะ เนื้อปูนเป็นยังไงเนื้อเปลือกหอยเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเพื่อนดูบริเวณนี้ที่ผมวงกลม ดูนะครับลักษณะรูปแบบเป็นยังไง <coughs> นะครับ เห็นไหมครับริ้วๆที่งอกเนี่ย เห็นไหมครับ ภาพเนี่ยอาจจะขยายไม่ได้สุดแต่ก็พอเห็นรูปแบบได้นะครับดูดิครับ เนี่ยดูลักษณะการงอกในจุดเหล่านี้มีนะครับทั้งผุทั้งพรุนทั้งย่นทั้งงอก และมาดู เนื้อพระวรคัง นะครับ เพื่อนๆดูจุดนี้สิครับเหมือนกันไหมครับเนี่ยที่ผมวงกลมเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ หดเหี่ยวนะครับย่น เนี่ยดูสิครับเหมือนกันไหมครับเหมือนกันเป๊ะ เนี่ยดูสิครับจุดเนี้ย เนี่ย ดูสิครับ ของเก๊คุณจะมานั่งตกแต่งรายละเอียดเหล่านี้ได้ไงนะครับ ผิวพระเนี่ย แค่รูปแบบความหดเหี่ยวของเนื้อเปลือกหอยเนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าใจเลยนะครับว่า ลักษณะ ความหดแห้งเหี่ยวย่น นะครับเพื่อนๆดูความเหี่ยวลงไปหดตัวลงไป หดเหี่ยว ผุกร่อนเกิดจาก กลไกของกาลเวลานะครับ เปลือกหอยก็อาจจะสัมผัสความร้อนความชื้นค่ากรดด่างในอากาศต่างๆผ่านมาแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับ ก็ย่อมผุกร่อนไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะครับเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบ ไม่คงรูปเหมือนเดิมไม่ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ย่อมเกิดการ ย่อยสลายนั่นเองนะครับ ทุกคนสิ่งของทุกอย่างนะครับย่อมผุพังย่อยสลายหมดนะครับ วัตถุต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับ แม้แต่เนื้อเพชร ที่ว่าแข็งแกร่งดุจดังเพชรนะครับก็มีการย่อยสลาย เมื่ออยู่ในปล่องภูเขาไฟนะครับเกิดการทับถมเกิดการลาวา นะครับเกิดความร้อนขึ้นมาอีก นะครับก็หลอมละลายไปอีก วัสดุเปลือกหอยก็เหมือนกันนะครับเนื้อพระก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ผ่านไป100 ปียังใหม่กิ๊กเหมือนเดิมนะครับเนื้อพระยังเรียบตึงยังไม่เปลี่ยนสภาพยังไม่เปลี่ยนรูปแบบอะไรเลย มันก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ย เพื่อนดูสิครับ เส้นแซมแทบจะไม่เหลือแล้ว ผุกร่อนหดแห้งนะครับ บางท่านไม่เข้าใจคำว่าลักษณะ การผุกร่อนของเนื้อผงปูนนะครับ เนี่ยผงปูนเป็นแคลเซียมเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับวัสดุชิ้นนี้ชนิดนี้เป็นแคลเซียม ได้จากเปลือกหอยนำไปเผาไฟแล้วก็นำมาตำเมื่อตำทั้งหยาบทั้งละเอียด มาผสมกับน้ำว่านน้ำมัน นะครับเมื่อเนื้อเปียกก็นำไปกดลงในแม่พิมพ์ นะครับขึ้นรูปมาเป็น พิมพ์เกศโบตูมบ้างพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์พิมพ์สังกติพิมพ์เส้นด้ายเล็กเส้นด้ายใหญ่นะครับ ขึ้นรูปมาเป็นพระหลากหลายแม่พิมพ์ ตอนที่กดพระใหม่เนื้อพระก็ยังใหม่นะครับยังมีความชื้น ยังเปียกนะครับ แต่เมื่อผ่านกาลเวลานะครับ10 ปี20 ปี30 ปี40 ปี50 ปีนะครับ ละอองขาวๆเนี่ย ก็คือน้ำปูนนะครับคราบปูนละอองปูนน้ำปูน ขับออกมาพร้อมน้ำพร้อมความชื้นพร้อมน้ำมัน นะครับบางองค์ก็จะเคลือบทับถม นะครับอยู่เยอะ นะครับเรียกเป็นละอองปูนสุก นะครับ ในพระสมเด็จเนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ยบางองค์จะเห็นมากบางองค์ก็จะเห็นน้อย นะครับก็แตกต่างกันไป นะครับไม่ใช่เรื่องแปลก กายภาพเหล่านี้ มีเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับก็ สลับปนเปกันไป แต่ลักษณะรูปแบบนะครับความหดเหี่ยว รูปแบบการงอกรูปแบบของการผุพรุนนะครับ เหมือนกันนะครับเพราะว่าเก่าแล้ว ผ่านระยะเวลามา เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับยุคต้นๆก็เกือบจะ200 ปี นะครับ บางท่านว่าวัดระฆังไม่ได้ลงกรุนะครับไม่มีใครเกิดทันหรอกนะครับพระสมเด็จวัดระฆังที่ลงกรุก็มีนะครับ ผมได้ ฟังเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆคนนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับนำพระของท่านมาให้ผมดู นะครับเมื่อผมเห็นนะครับ ลักษณะคราบต่างๆเป็นธรรมชาตินะครับรูปแบบความเก่าทั้งปูนสุกปูนดิบงอกชัดเจนนะครับ เขาเกิดก่อนเราอะนะครับ เขาอาจจะไม่ทันก็จริงแต่เขามีพระ เขามี รูปแบบอยู่แล้วมีพระอยู่แล้วเราก็ศึกษาจากพระองค์นั้นได้นะครับว่าใหม่หรือเก่า แค่นั้นเองนะครับ ดูนักโบราณวัตถุนะครับโบราณสถานต่างๆของต่างประเทศเขาเถอะ เขามีเทคโนโลยีนะครับ ในการตรวจวัดได้ คำนวณอายุได้นะครับ ไม่ใช่เป็นการพูดลอยๆเหมือนบ้านเรานะครับ แม้แต่นครวัดล่มสลายเพราะอะไรเพราะน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมใหญ่ ก็ตรวจดูจากไหนครับก็ตรวจดูจากในชั้นกำแพงนะครับชั้น ก้อนอิฐก้อนหินนะครับ ที่มีร่องรอย นะครับของ น้ำที่จมอยู่เป็นเวลานานๆกัดเซาะเข้าไปนะครับมีเขาตรวจค่าได้หมด นะครับนับภาษาอะไรกับ การตรวจแคลเซียมนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังบ้านเรา แต่บ้านเราไม่เอาหลักวิทยาศาสตร์นะครับกูจะเอาแต่ตำหนิอย่างเดียวนะครับวิทยาศาสตร์ไปไกลๆเนี่ยไม่ต้องเป็นวิทยาศาสตร์มากมายหรอกนะครับวิทยาศาสตร์แค่ศึกษาเปรียบเทียบรูปแบบการเปลี่ยนแปลงก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับเพราะว่าถามว่าพระสมเด็จวัดระฆังเก่ามากไหมไม่เก่าเท่าไหร่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับพระชนิดอื่นเช่นพระรอดลำพูน นะครับพระซุ้มกอพระผงสุพรรณเหล่านี้ นะครับ แต่เป็นพระเนื้อผงปูน ที่มีอายุการสร้างถามว่าเก่าที่สุดไหมก็ไม่เก่าที่สุดนะครับถ้าเก่าที่สุดก็ต้องเป็นพระกุวัดพลับนะครับตามบันทึกเนี่ยตามที่ ได้อ่านกันมาเนี่ยนะครับ ก็ไล่หลังกันมานะครับ สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนั้นเป็นผู้สร้าง มาก็สมเด็จพระจารย์โตสร้างนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นการศึกษารูปแบบเหล่านี้เปรียบเทียบได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องไป ตรวจค่าแคลเซียมแคลไซต์อะลาโกนะครับ ไม่ต้องไปตรวจเยอะ แค่ศึกษาเปรียบเทียบดูลักษณะทางกายภาพ นะครับไม่ต้องไปดูอะลาโกไนท์ไม่ต้องไปดูไอ้หลักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นเยอะนะครับ ไม่ต้องไปเปลืองเงินเปลืองทองเยอะ แค่เรานำวัสดุ ต้นแบบ มาศึกษาลักษณะทางกายภาพก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าเนื้อเปลือกหอยเนี่ยเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ เมื่อมาศึกษาเปรียบเทียบกับเนื้อเปลือกหอยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ย นะครับ ในวัสดุที่ เป็น เนื้อเดียวกันเนี่ย รูปแบบการเปลี่ยนแปลงรูปแบบความเก่านะครับก็ย่อมใกล้เคียงกันถึงจะไม่เหมือนกันทั้งหมดก็ใกล้เคียงกัน นะครับไม่เหมือนกันทั้งหมดก็คือสีสันวรรณะ อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ บางองค์เนี่ย อาจจะ ผุกร่อนน้อยกว่านะครับ แต่ก่อเกิดรูปแบบความหดแห้งเหมือนกันนะครับรูปแบบความเฉี่ยวชำนวนเหมือนกันนะครับ อาจจะแตกต่างความสมบูรณ์พูดได้ง่าย นะครับ แต่ถ้าเราศึกษาเปรียบเทียบโดยรวมมันก็ย่อมเหมือนกันนะครับเหมือนกันเป๊ะ นี่ก็คือ วัสดุต้นแบบนะครับ ที่เราใช้ศึกษาเปรียบเทียบกับเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยได้นะครับและเพื่อนๆก็จะไม่พลาด พระแม่พิมพ์นี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่า เซียนบางท่านอาจจะไม่ยอมรับนะครับเพราะช่างหัวมัน นะครับแม่พิมพ์นี้อยู่ในบันทึกของท่านอาจารย์เตรียมพวายนะครับมีอยู่แม่พิมพ์เดียวพิมพ์เกศโบตูนะครับเนี่ยพระองค์นี้ที่ผมมีเนี่ยก็คือพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับที่อยู่ในบันทึกท่านอาจารย์เตรียมพวาย นะครับ เนี่ยองค์นี้ผมมั่นใจแน่นอนว่าแท้ 100% นะครับ ของเก๊หมดสิทธิ์ บางท่านดูว่าเป็นพระตลาด เนี่ยผมอยากจะมานั่งถกไอ้พวกนี้ นะครับอย่าไม่เอารูปแบบตำหนินะครับเอารูปแบบลักษณะการเปลี่ยนแปลงกายภาพของเนื้อผงปูนเนี่ยนะครับมานั่งเนี่ยมานั่งถกมาศึกษาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ พวกนี้ไม่เอานะครับ ดื้อด้านหัวรั้น นะครับ แบบนี้ไม่มีจริงเนื้อแบบนี้ไม่มีไม่ใช่เนื้อผงปูนเปลือกหอยวัดระฆัง ผมถามหน่อยคุณก็เกิดทันหรือเปล่าคุณก็เกิดไม่ทันนะครับแล้วเนื้อเปลือกหอยวัดระฆังมีกี่ชนิด นะครับที่นำมาสร้างพระนี่ นะครับ เมื่อนำไปเผาไฟตาม เผาไฟเสร็จปูนก็สุกนะครับเปลือกหอยก็สุกกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับ เพื่อนๆลองดูปูนขาวดูปูนกินหมากนะครับเนื้อผงปูน อาจจะใกล้เคียงกันก็เป็นลักษณะเนื้อผงปูนเหมือนกันนะครับสีขาวๆงั้น แล้วยังไง แล้วเขาก็นำไปหมักนะครับ อาจจะ ใช้น้ำว่านน้ำมันตังอิ้วน้ำตาลอ้อยเคี่ยวเนี่ยนะครับเคี่ยวผสมให้เข้ากันนะครับแล้วนำไปปั้นผสมกับเนื้อปูนนะครับ ปั้นให้หมาดนะครับให้เนื้อเปียก ไม่เปียกเยอะนะครับพอมันหมาดที่จะปั้นแล้วนำไปกดลงแม่พิมพ์ได้ นะครับ พระบางองค์ที่ออกสีสันนะครับออกไปทางความหนึกนุ่มนะครับ ออกไปสีออกทางน้ำว่านฉ่ำๆเยอะๆนั่นก็คือพระที่ถึงน้ำว่านถึงน้ำมันตังยิ้วนะครับ ทำให้เนื้อปูนนี่ฉ่ำขึ้นเห็นไหมครับจะไม่ออกมาเป็นลักษณะของเนื้อปูนสุกแบบนี้นะครับนั่นคือพระที่ถึงทั้งน้ำว่านน้ำตาลอ้อยเคี่ยวน้ำมันตังยิ้วนะครับ แต่ เนื้อเปลือกหอยที่เป็นเนื้อเปลือกหอยผงปูนสีขาวธรรมดานะครับที่ไม่ถึงตังยิ้วไม่ถึงน้ำว่านนะครับอาจจะถึงน้ำมันบ้างอ่อนน้ำมันไปบ้างก็เป็นลักษณะสีขาวๆอย่างนี้นะครับเนี่ยคือวัสดุต้นแบบนะครับเพราะว่าอย่าลืม เปลือกหอยเขานำไปเผาไฟนะครับ เพื่อนๆลองดูเปลือกหอยแครงสิครับนำไปเผาไฟดูจะกลายเป็นสีอะไรนะครับ แล้วนำมาปั้น ใช้สีน้ำว่านผสมลงไปสิครับใช้น้ำมันตังยิ้วผสมลงไปสิครับเนื้อปูนจะเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสีเยอะไหมมันก็ไม่เปลี่ยนเยอะเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าคุณใช้สีน้ำว่านจัด นะครับพระบางครั้งบางวาระแต่ละชุดเนี่ยสัดส่วนของน้ำว่านความเข้มข้นก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับทำให้เนื้อพระเนี่ยออกมา สีสันวรรณะความหนึบแน่นนะครับความสวยงามก็ไม่เท่ากันทั้งหมด เพราะฉะนั้น เนื้อพระแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นเนื้อผงปูนของแท้ 100% เพราะว่าอะไรครับเราดูลักษณะทางกายภาพรูปแบบความผุดเหี่ยว รูปแบบการงอกของเนื้อผงปูนนะครับเปลือกหอยเนี่ย เมื่อนำมาศึกษาเปรียบเทียบกับเปลือกหอยที่มีอายุเป็นร้อยกว่าปีนะครับไม่ต่ำกว่า110 ปีเป็นลักษณะทางกายภาพที่เหมือนกันเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นพระตลาดผมบอกเลยนะครับว่า มีของแท้เยอะกว่า ไอ้พวกบนห้างอีกนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับเพื่อนลองไปศึกษาลองไปส่องดูสิครับลองไปเดินหาดูนะครับเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสจะได้ของแท้ก็ได้ นะครับถ้าเพื่อนๆใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับในการศึกษาเปรียบเทียบ ดูลักษณะกายภาพก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นรูปแบบที่จะ ใช้พิจารณาศึกษาเปรียบเทียบระหว่างแท้กับเก๊ได้ 100% นะครับเพื่อนๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปก็จะนำพระ ของเพื่อนๆมาโปรโมทได้อีกนะครับพระองค์นี้เป็นพระของผมนะครับ นำมา ให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษาเปรียบเทียบนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีพระอยู่ที่บ้านก็นำมาส่องนะครับดูตามคลิปไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยเอามาส่องดูพิจารณาดูตามคลิปที่ผมบรรยายไปเลยก็ได้นะครับได้หมด นะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับแบบนี้ไม่เปียกนะครับเห็นไหมครับเนื้อปลาหอย เห็นไหมครับ ถ้าพระส่องขึ้นมาเปียกนะครับ ชื้น อมน้ำมันนะครับดูแล้วทึบๆเก๊ทั้งหมดเป็นพระที่ทำทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้หดแห้งด้วยกลไกของกาลเวลาไม่ได้ก่อเกิดรูปแบบการงอกหดเหี่ยวนะครับปริแห้งเพื่อนดูสิครับเนี่ยปริแห้งนะครับ ดูรอยปริสิครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเก่ากว่าจะเปลี่ยนสภาพ กว่าจะผุพรุนผ่านสภาพการใช้ด้วยเนี่ยปูนสุกเห็นไหมครับ เนี่ยบ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับ ไม่ใช่พอเห็นหน้าพระแบบนี้นะครับโอ้โหพระตลาด นะครับ ผมถามหน่อยพวกเซียนแม่งก็จับมาจากตลาดทั้งนั้น นะครับ พระตลาดแท้เยอะกว่าพวกบนห้างอีกนะครับ คุณต้องทำความเข้าใจใหม่ ถ้าเป็นพระตลาดนี่ใครมีเอาไหมผมนะครับท่านบอกเป็นของเก๊ผมขอนะครับไม่เช่าเลยขอนะครับผมเดินทางไปรับถึงบ้านเลย นะครับ ถ้าแบบนี้บอกว่าพระตลาดของเก๊เนี่ยมีเกลื่อนเอาไหมผมสิครับ ผมชอบนะครับอนุโมสาธุเลยนะครับ ชอบเอาไหมผมถ้าเป็นของเก๊ผมเก็บสะสมเองนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเนื้อปูนเป็นแบบนี้รูปแบบนะครับเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ผมขอนะครับ แล้วบางคนนะครับ เปลือกหอยมุกเนี่ยเนื้อมุกนะครับ เนื้อมุกก็ย่อม เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะคงสภาพเดิมเหมือนเดิมบางคนดูพระออกไปทางเนื้อมุกชอบนะครับสวย แต่ในรูปแบบความสวยเหล่านั้นนะครับของเก๊ชอบทำเลียนแบบได้ง่ายนะครับเพื่อนๆโอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ